สวัสดีครับทริป Backpack จีนมณฑลยูนนาน เป็นทริปเลาะเวียงจันทน์ คุนหมิง ต้าลี่ ลี่เจียง แซงกรีล่า ย่าติง 12 ปันนา และคำม่วน โดยใช้เส้นทางรถไฟ วันนี้เราเลาะมาถึงคุนหมิง จุดแรกเราจะไปเก็บบรรยากาศในช่วงเช้าคือ ซุ้มประตูม้าทองและซุ้มประตูไก่มรกต เป็นซุ้มประตูที่มีอายุมากกว่า 400 ปี ซึ่งสร้างในสมัยราชวงศ์หมิง ตั้งอยู่บนถนนจินปี้ลู่ ซึ่งเป็นถนนที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองคุนหมิง ย่านนี้จะเป็นย่านที่มีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย อีกทั้งเป็นย่านใกล้สถานีรถไฟใต้ดิน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแหล่งสตรีทฟู้ด มีร้านอาหารค่อนข้างมาก เราสามารถเลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆ คนชวนเลาะพาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆ ในขณะที่ทีมงานกำลังไปสะสมเสบียงในช่วงเช้าก่อนที่เราจะออกเดินทางไปนอกเมือง ตอนเย็นซุ้มประตูทั้งสองจะทำการเปิดไฟ เราจะมาเก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็น เราลงมาแต่เช้านะครับผมเราก็มาเจอชาวบ้านผู้สูงอายุกำลังออกกำลังกายด้วยการเต้นนะครับ คนชวนเลาะก็ไม่พลาดนะครับผมร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านเขา เป็นกิจกรรมปกติของชนพื้นเมืองหรือชาวบ้านท้องถิ่นที่จะออกกำลังกายคลายหนาวนะครับ จุดต่อไปคนชวนเลาะจะพาเพื่อนๆไปเลาะถ้ำผาหลงเหมิน เราเดินทางโดยรถไฟใต้ดิน สายสีชมพู โดยเราจะไปลงที่สถานีเวสเทิร์นฮิลพาร์คซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของสายสีชมพู ค่ารถไฟใต้ดินคนละ 5 หยวน หลังจากที่เราถึงสถานีเวสเทิร์นฮิลพาร์ค เราเดินออกจากสถานีเพียง 300 เมตรก็จะถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวหรือจุดขายตั๋ว ถ้ำผาหลงเหมินเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม อยู่ห่างจากเมืองลั่วหยางไปทางตอนใต้ 12 กิโลเมตร ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฝั่งแม่น้ำอี้ ถ้ำมีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร ประกอบด้วยถ้ำมั่วเก๋า ถ้ำหลงเหมิน และถ้ำยุหวินกัง ค่าเข้าถ้ำผาหลงเหมินคนละ 90 หยวน
ต่อคิว ขึ้นกระเช้าหลงเหมินซีซาน
รวมค่ารถกอล์ฟและค่ากระเช้าเรียบร้อยแล้ว กระเช้าขึ้นถ้ำผาหลงเหมินเป็นกระเช้าห้อยขา เป็นการให้บรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถึงแม้จะเป็นกระเช้าห้อยขาแต่ก็ไม่มีความหวาดเสียว เนื่องจากเป็นกระเช้าที่ไม่อยู่สูงจากพื้นดิน
หลงเหมินซีซานกระเช้าห้อยขา บรรยากาศวันนี้หมอกค่อนข้างฟุ้ง อาจจะไม่ค่อยสวยสดงดงาม แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ ข้างล่างจะเป็นทะเลสาบ สามารถนั่งเรือ ชมบรรยากาศยามเย็นได้ครับ
ระหว่างนั่งกระเช้าเพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศรอบๆแม่น้ำอี้ เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ช่วงที่เราไปหมอกค่อนข้างฟุ้ง จากด้านบนเราจะมองเห็น ที่แม่น้ำอี้มีกระเช้าให้นั่งชมบรรยากาศ ถ้ำผาหลงเหมิน มีอายุราวๆ 1,500 ปี เริ่มก่อสร้างในสมัยราชวงศ์เว่ย ใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง 400 ปี จนถึงยุคสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง คำว่าหลงเหมินซึ่งมีความหมายว่าประตูมังกร ที่ถ้ำผาหลงเหมินจะมีพระพุทธรูปสลัก มากกว่า 100,000 องค์ จะมีองค์ใหญ่สูงสุดคือ 17 เมตร และองค์เล็กสุดเพียงแค่ 2 เซนติเมตร ปัจจุบันยังคงหลงเหลือถ้ำผาแกะสลักอยู่จำนวน 2,100 กว่าคูหา มีโพรงแท่นบูชา 2,345 ช่อง ถ้ำผาหลงเหมินขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ในการประชุมครั้งที่ 24 เมื่อปี 2543 เป็นถ้ำหินหนึ่งในสามถ้ำใหญ่ที่มีการแกะสลักของจีน ที่ถ้ำผาหลงเหมินเปิดบริการเวลา 7:30 นจนถึงเวลา 6:30 น จุดไฮไลท์ที่สำคัญที่ห้ามพลาดคือบริเวณ อารามเฟิ่งเซียน ซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผาสูง 40 เมตร ตรงจุดนี้จะมีพระพุทธรูปองค์พระประธาน นามว่าพระโพธิสัตว์ไวโรจนะ ซึ่งมีความสูง 17.14 เมตร ซึ่งพระประธานองค์นี้เชื่อว่า แกะสลักเป็นรูปพระพักตร์ของ พระนางบูเช็กเทียน จักรพรรดินี หรือฮ่องเต้หญิง องค์แรกและองค์เดียวที่ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีน และที่พลาดไม่ได้คือเราจะต้องลอดประตูมังกร
走哦，那个人哦，
ตอนนี้เรากำลังจะลอดประตูมังกรนะครับ
妈钱都不知道哎。走，我要，
หันหน้ามาเด้อ แมวหันหน้ามา
我
ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย
摸到了吗？摸到，嗯，好。
ด้วยความเชื่อที่ว่าใครลอดประตูมังกรแล้วจะร่ำรวย แต่คนชวนเลาะไม่ได้ขอรวยนะครับเพื่อนขอให้มีความสุขก็พอแล้ว ขอให้ได้ออกเลาะ ขอให้ได้รับมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนสมาชิก ได้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แค่นี้คนชวนเลาะก็มีความสุขแล้ว
有心可以请香化，就来这里拜财神，求财万求平安。
บริเวณศาลเจ้าจะมีเจ้าหน้าที่ บริการนักท่องเที่ยว เป็นที่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่ง ป้ายอธิบายต่างๆแต่ละจุดจะมีภาษาไทยกำกับ ถึงแม้จะอธิบายไม่ตรงกับคำศัพท์ไทยเป็นบางคำ แต่ก็ช่วยให้เราเข้าใจ ได้ไม่มากก็น้อย ทางเดินของถ้ำค่อนข้างจะแคบ นักท่องเที่ยวชาวจีนค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ที่ถ้ำผาหลงเหมินมีจุดสำหรับท่องเที่ยวค่อนข้างหลายจุด เราสามารถใช้บริการรถกอล์ฟ ขึ้นลงได้โดยไม่จำกัด จะลงจุดไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกได้เลย ตามเวลาที่เรามี จุดต่อไปที่คนชวนเลาะจะพาเพื่อนๆไปเลาะ คือตำหนักทองจินเตี้ยน ที่ตำหนักทองจินเตี้ยนไม่มีค่าบริการใดๆเราสามารถเดินขึ้นไปชมได้เลย ทางเดินค่อนข้างชันและไกลนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตำหนักทองจินเตี้ยนตั้งอยู่บนภูเขาหมิงฟ่งซาน อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองคุนหมิง สร้างโดยแม่ทัพในราชวงศ์หมิง อดีตเคยเป็นที่พักของอู๋ซินกุ้ย และนางงามเฉินหยวนหยวน ด้านบนจะมีบริการทั้งร้านอาหารเครื่องดื่มและห้องน้ำ ตำหนักทองจินเตี้ยน เป็นวัดในศาสนาเต๋า บริเวณพื้นที่ภายในประดับประดาด้วย ศิลปะวัตถุมากมาย ซึ่งมีประวัติเขียนไว้บนแผ่นหินทุกชิ้นงาน หลังจากที่เราเดินผ่านสวนที่มีศิลปะวัตถุมากมาย เราก็จะถึงพระตำหนักทองจินเตี้ยน ตำหนักทองนะครับผม อยู่ที่เมืองคุนหมิง ตำหนักทองหลังนี้มีความสูง 6.7 เมตร กว้าง 6.2 เมตร และเป็นตำหนักเพียงแห่งเดียวที่มีฝาผนังและหลังคาที่สร้างด้วยทองเหลือง ซึ่งมีน้ำหนักทองเหลืองรวม 380 ตัน
นี่
之前的话，它最开摆在刚才我们来的那个迎新门左右两边都是消防点，哦，就摆在那边，是后期了。他为了方便这个管理的话，才移到我们这边这个展览馆里面的。
任何宝宝呢，肯定有什么说法。你们在那个感觉中间为什么这个画面？明明你怀靠的我是投靠你的，你就先一步把我家给了。所以在路上接第二年接到这份噩耗的时候，当时他也是属于一种很紧张啊，所以当时呢就选择放弃。
ระยะทางในการเดินทั้งไปและกลับค่อนข้างไกล จากตำหนักทองจินเตี้ยน จุดต่อไปเราจะไปที่น้ำตกคุนหมิง เราเรียกบริการแท็กซี่ ตกคันละ 21 หยวน ที่น้ำตกคุนหมิง เปิดให้บริการเมื่อปี 2016
เราอยู่ที่น้ำตกสวนคุนหมิง
เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองคุนหมิง ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 3 ปี ภายในประกอบไปด้วยน้ำตกและทะเลสาบ2แห่ง ซึ่งสร้างโดยฝีมือมนุษย์ เป็นน้ำตกใหญ่ยักษ์ที่มีความกว้างกว่า 400 เมตร และมีความสูงถึง 12.5 เมตร มีทางเดินให้เราเดินลอดน้ำตกได้ ฝั่งตรงข้ามของสวนสาธารณะน้ำตกคุนหมิง จะเป็นโครงการที่พักอาศัยไทหยูแลนซาน ซึ่งเหมาะเป็นแหล่งพักผ่อนและออกกำลังกายทั้งยามเช้าและยามเย็น ที่จุดนี้ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้บริการได้ฟรี เราไปถึงประมาณบ่าย 3 โมงผู้คนยังค่อนข้างน้อยอยู่ จุดต่อไปเราจะไปที่วัดหยวนทง เราเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ตกคันละ 30 หยวน แต่เราไปถึงวัดหยวนทง วัดหยวนทงได้ทำการปิด วัดหยวนทงปิดเวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็น จากนั้นเรานั่งรถไฟใต้ดินกลับยังที่พัก ค่ารถไฟตกคนละ 2 หยวน คนชวนเลาะ พาเพื่อนๆมาเก็บความสวยงามยามค่ำคืน ของประตูม้าทอง และประตูไก่มรกต เราจะสังเกตเห็นประตูทั้งสองประดับประดาแสงไฟไม่เหมือนกัน ประตูม้าทองประดับประดาด้วยไฟแสงสีเหลืองเปรียบเสมือนดั่งทองคำ ส่วนประตูไก่มรกต ประดับประดาไปด้วยแสงไฟสีขาว เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สวยงามของเมืองคุนหมิง เราเลือกพักบริเวณนี้ โดยเฉพาะการเดินทางแต่ละจุด ค่อนข้างสะดวกเนื่องจากคุนหมิง เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ หรือเป็นเมืองหลวงของมณฑลยูนนานนั่นเอง ที่พักมีให้เลือกมากมาย ราคาก็ไม่แพงนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สะดวกและง่ายต่อการเดินทางไปยังจุดต่างๆ ที่สำคัญช่วยคนชวนเลาะประหยัดได้มากมาย ค่ารถไฟใต้ดินค่อนข้างถูก การวางผังการวางสายค่อนข้างดูง่ายไม่สับสน แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผมพักบริเวณนี้ค่อนข้างสะดวกจริงๆ หลังจากที่เราเก็บภาพยามค่ำคืนของซุ้มประตูมาทอง และซุ้มประตูไก่มรกตเป็นที่เรียบร้อย คนชวนเลาะพาเพื่อนๆข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม เพื่อไปยังแหล่งช้อปปิ้งและแหล่งสตรีทฟู้ด ราคาสินค้าบริเวณนี้ ค่อนข้างราคาสูงสำหรับคนชวนเลาะ เดินเข้าไปอีกหน่อยเราจะพบกับตรอกหนานเฉียง ในตรอกจะมีร้านอาหารค่อนข้างมาก ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่คนค่อนข้างเยอะค่อนข้างพลุกพล่าน ตรอกค่อนข้างยาวนะครับเพื่อนๆมีร้านค้าค่อนข้างมากมาย ช่วงที่คนชวนเลาะกำลังเดินเลาะอยู่ ตรงจุดนี้น่าจะมีการประกวดร้องเพลง คนเลยค่อนข้างพลุกพล่าน เสียงดนตรีค่อนข้างดังมากเลยเพื่อนๆ คนชวนเลาะเลยจำเป็นต้องเดินออกจากสถานที่ ไม่ได้เก็บบรรยากาศตรงจุดนี้มากนักมาฝากเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้คนชวนเลาะต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ทุกๆคน พรุ่งนี้เราต้องออกนอกเมืองคุนหมิงราวๆ 250 กิโลเมตร เพื่อที่เราจะออกไปพิชิตภูเขาหิมะเจียวจื่อ และอย่าลืมกดติดตามแล้วออกไปเลาะกับคนชวนเลาะนะครับ ขอบคุณครับ